สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ผมมีลูกบล็อกนะครับ สิบสี่ สิบสี่ ชิ้นนะครับ เป็นระบบเมทริกนะครับ ก็คือแบบเป็นมิลนะครับ เป็นมิล ก็ใช้กับตัวนี้ครับ พวก Impact นะครับ หนึ่งทับสอง นะ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่หลักๆแล้วมันไม่มีเบอร์ยี่สิบสี่นะ เบอร์ยี่สิบสี่เนี่ยจริงๆก็ใช้บ่อยนะ สำหรับรถญี่ปุ่นใช้บ่อยมาก แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราขาดเหลือไงเราค่อยเพิ่มเอา ก็เขาก็จะแพ็คมาแบบนี้เลยนะ จะบอกว่านี่มีสีขาวนะครับ ที่เป็นแสดงสัญลักษณ์เบอร์นะครับ แล้วก็มีช่องนะครับ เป็นรูสองรูดีไซน์นะครับ เจาะรูนะ แล้วก็เป็น เป็นใช้รองรับนะครับ พวก Impact ได้นะครับ เป็นเหล็ก ทนแรง torque ได้สูงนะครับ แล้วก็มีเคสให้กล่องแบบล็อกอย่างนี้นะครับ เป็นหกเหลี่ยม ประมาณนี้แหละครับ ก็จะบอกนะครับ ในสิบสี่ชิ้น อันนี้ผมซื้อเป็นแบบตัวยาวนะครับ ตัวยาวจะค่อนข้างราคาสูงนิดนึงนะครับ ตัวยาวนะครับ ก็เปิดดูครับ อ่า เปิดมาเลย จะเป็นแบบนี้นะ กล่องแดงๆ ปึ๊บ โอ้โห หนักเอาเรื่อง เอ้ย เอ้อนะ เอาเรื่องก็ล็อกเขาก็จะล็อกแบบนี้ไว้นะครับ นี่ แล้วก็มีที่รองเวลาวางนะครับ ปึ๊บ ลงไปอย่างนี้นะ แต่ว่านี่ครับของใหม่ ของใหม่เขาจะมี cable tie ล็อกอยู่นะ ต้องตัด cable tie ก่อนนะครับ นี่ตัด cable tie นะครับ ผมขอตัด cable tie ก่อนนะ เออ ผมไม่เอาครีมตัดเหล็กขึ้นมาว่ะ เดี๋ยวเอามีดตัดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่ตัดแล้วนะ ก็เปิดอย่างนี้นะ โอ้ล็อกมาแน่นเกินก็อ่า แล้วก็เอาห่วงเหล็กออกนี้ นี้ฟึบ นี่ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับนะ นะ มาดู ว่ายี่สิบเอ็ด จริงๆยี่สิบสองไม่ต้องเอามาก็ได้นะใส่ยี่สิบสี่มาแทนยังจะดีกว่าเนาะ ครับ นี่เป็นลูกบล็อกของพวกเอ่อ เครื่องมือนะครับพวก power tool นะครับ มันจะเป็นสีดำๆก็คือเหมือนกับ เป็นโครมโมลิบดีนัมนะครับ ก็คือ เป็นแบบทนแรงกระแทกนะครับทนทนแรงกระแทกสูงนะแต่มันจะไม่ ไม่เงาไม่สวยเหมือนกับ hand tool นะครับเนี่ย ครับ แถบสีแดง ลูกบล็อกก็ประมาณนี้นะครับผมให้ดูนี่รหัสเขา นะนี่เป็นหนึ่งทับสอง นะ เจาะรูสามารถแบบร้อยได้ล็อกได้นะครับ นี่ ลูกบล็อกข้างในเป็นแบบนี้ อืม ค่อนข้างคมเลยนะปาก นะครับ ถ้าถ้าใครใช้ power tool นะครับผมไม่แนะนำให้เอาบล็อก hand tool มาใส่นะครับไอ้พวกเงินเงิน พวกสีเงินเงินนะครับมันมันไม่ควรเอามาใช้นะครับมันจะแตกนะครับมันไม่ได้ทน คือมันไม่ได้ทำมาเพื่อทนแรงบิดนะครับนะครับ แล้วก็ มันไม่ได้ มีน้ำหนักเยอะเหมือนตัว ตัวที่ทำมาเพื่อ power tool นะครับพวกนั้นมันจะบางและเบา แล้วก็ เน้นสวยงามกันสนิมอย่างดีนะครับแต่พวกนี้มันเน้นแบบทนทนแรง torque ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็เวลามันมีน้ำหนักเยอะแบบนี้ มันจะทำให้เวลาเราหมุนกระแทกอ่ะมันมีพลังเหวี่ยงนะครับแต่พวกบล็อกสีขาวมันจะไม่มีนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับใช้ให้ถูกงานนะครับ ผมก็เลยเนี่ยต้องซื้อ ต้องซื้อเพิ่มนะต้องซื้อเพิ่ม นะครับ ก็ เอาจริงๆแล้วผมก็ใช้ ประมาณ ไม่กี่เบอร์หรอกใช้แปดสิบนะครับสิบสอง สิบสี่นะครับแล้วก็อาจจะมีสิบเจ็ดบ้างนะครับสิบเจ็ดบ้างสิบห้าปลายๆเนาะ แล้วก็มียี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ นะครับประมาณนี้สิบเก้าอ่ะสิบเก้าด้วย พวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับตัวใหญ่ๆไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ก็ มันรวมมาเป็นชุดอะนะครับ มีดีกว่าไม่มี นะครับ นี่ก็ ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะ นะครับ นี่อ่ะดูชัดๆเลย เดี๋ยวนี้ นะก็ลองไป ช้อปปิ้งออนไลน์ดูก็ได้ครับ ว่ามัน ราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับ ผมไม่ได้ขายให้เขานะครับ ผมซื้อมาใช้เองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ